กงทำอะไรอยู่
อ๋อ ตอนนี้กำลังเช็ควงกบครับผม เช็คแนวดิ่งของแต่ละวงเนี่ยครับ
เช็คไว้ทำไมเหรอ
เพื่อแบบว่าเราเราอยากช่วยแบบ recheck ช่างเนาะแบบว่าตั้งตั้งได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ เพราะมันจะมีผลต่องานงานฉาบอะไรเงี้ยครับ งานก่อด้วยหากเราไม่เช็คไว้ก่อนครับ
ถ้าเราไม่ได้แบบยิงเลเซอร์เราติดเลยอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
ทำไมอะกง
เพราะว่ามันจะไม่เป๊ะอะครับผม หรือว่าจะมีวิธีหนึ่งก็คือการใช้ลูกดิ่งก็ได้ครับแต่ดิ่งก็จะต้องดิ่งทั้งสองด้านนะครับ ก็คืออาจจะตั้งกล้อง ถ้าดิ่งก็คือด้านนี้ หนึ่งด้านนะครับ แล้วก็ด้านนี้ด้วยครับ
อืม
ด้านด้านในเนาะ เพื่อให้มันได้ทั้งสองด้านนี้ครับ
มันก็เป๊ะเหมือนกัน
ครับผมหรือว่าจะใช้
แต่ถ้าเป็นเลเซอร์มันจะชัวร์กว่า
ครับ แล้วก็สะดวกกว่าด้วยครับ
สะดวก
ครับผม
มันจะมีผลไหมถ้าแบบมีผลกับงานฉาบงานนี้เลยไหม
มีครับผม ถ้าวงกบล้มมาด้านนี้ใช่ไหมครับแผงก่อก็จะตามไปด้วยครับผม
ครับผม
เวลา